มหันตภัยเก้าอย่าง ที่จะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ หนึ่ง จะเกิดพายุลมแรง แผ่นดินไหว สอง จะเกิดอัคคีภัย สาม จะเกิดอุทกภัย สี่ จะเกิดฟ้าผ่า ห้า จะเกิดร้อนเกินไปหนาวเกินไป หก จะเกิดสารพิษต่างๆ เจ็ด จะเกิดการโรคต่างๆ แปด จะเกิดข้าวยากหมากแพง เก้า จะเกิดพยาบาทเบียดเบียนกันเอง มหันตภัยเก้าอย่างนี้ จะหลุดพ้นได้โดยเฉพาะผู้ที่มีบุญที่ปฏิบัติตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น รู้แล้วจงบอกต่อกันไปให้รีบทำความดีให้มากๆ ถ้าเลยปีจอปีกุลไปแล้ว ทุกคน พร้อมทั้งลูกหลานจะได้รับความ สุขกายสุขใจทุกคน ให้ทุกคนเร่งสร้างคุณงามความดีรักษาเคร่งครัดในศีลห้า นอกจากหนังสือเล่มนี้ที่จะเอามาให้ทุกท่านได้ทำความเข้าใจถึงภัยพิบัติโลกแล้ว ยังจะให้ทุกท่าน ได้สดับรับฟังคำทำนายขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านก็ได้เมตตาเอาไว้ นะครับ แล้วก็สุดท้ายพระองค์ก็ ผู้ทรงศีลก็ได้กล่าวย้ำถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหนังสือเล่มนี้ว่า ถ้าท่านเคารพบูชาหรือมีจิตตั้งจิตอธิษฐานและบอกกล่าวแก่ผู้อื่นแล้วก็แจกจ่ายหนังสือเล่มนี้ ก็จะเกิดให้สาธุชนคนทั้งหลายได้รับ สิ่งที่ปกปักรักษาพ้นจากภัยพิบัติตลอดทั้งปวง ที่พระพุทธเจ้าก็ได้ทำนายเอาไว้ มีดังต่อไปนี้ นะครับ หนังสือเล่มนี้ได้ นำมาจากศิลาจารึกในมหาวิหารแห่งหนึ่งชื่อวิหารว่า เกตมหาเชตวัน ที่วิหารเจตมหาเชตวัน ณ ประเทศอินเดียโดยคณะทูตไทยได้ไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ตามลำดับ คำแปลเป็นภาษาไทย ว่าดังนี้สาธุ อรหังตาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเมตตากรุณา สรรพสัตว์ทั่วโลกที่เกิดมาแล้วแต่ต้องลำบากทั่วหน้าทุกชาติทุกศาสนา ตามธรรมชาติเมื่ออาตมาเข้าถึงปรินิพพานไปแล้ว ครบ ห้าพัน ปีเป็นที่สุดโลกจะหมุนไปใกล้จะถึงจำนวนที่สถาคตทำนายไว้ สองพันห้าร้อย ปีมนุษย์และสัตว์จะได้รับภัยพิบัติเสียหนึ่งครึ่งหนึ่งเป็นระยะเวลา สามสิบ ปีสิ่งที่สาธุชนที่เคยเจอเจอ จะได้เห็นจะได้พบจะได้ พบเจอยักษ์หินที่ถูกสาปให้หลับจะกลับตื่นขึ้นมาอาละวาดยิ่งนักใกล้กับพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยิ่งทวีคูณหนักยิ่งขึ้น ทุกทิวาราตรีมนุษย์นอกศาสนาจะลบลาฆ่าฟันกันจนถึงเลือดนองเต็มพื้นดิน พื้นน้ำจะลุกลามเผามนุษย์ ไม่ขาดระยะ ต่างฝ่ายต่างทำร้ายกัน เหมือนยักษ์กระหายเลือดแผ่นดินจะเป็นเปลวไฟ จะตายไป อย่างละครึ่งหนึ่ง ถึงจะเลิกลา ต่างฝ่าย ต่างหมดกำลังด้วยกัน ตามวิสัยยักษ์ร้ายนอกศาสนา ซึ่งถือกำเนิดจากป่าหิมพานต์ส่วน ศาสนิกชน ที่นำทำแต่บุญกุศลคุณความดีตามทางของสถาคตสามารถระงับ ร้อน ไม่รุนแรง บ้านใดได้บูชา พระโพธิสัตว์ ผ้าสะผ้ากาสาวพัสก็จะรับภัยพิบัติเบาบาง แต่หนีภัยธรรมชาติไม่พ้น ไฟจะลุกลามมาทางทิศตะวันออก ไม่วัดวาอาราม สมณชีพราหมณ์จะอดอยากยากเข็น ลูกไฟจะลงตกลงจากฟ้า เหล็กกล้าจะผุดจากน้ำ สงครามจะเกิดทั่วทิศ พญานาคจะพ่นพิษเป็นเพลิง ทหารจะเป็นเจ้า ข้าวสารจะขาดแคลน ทุกแคว้นจะอดอยาก ภูหมากจะหมดเปลือก สีเหลืองจะชนะ พระยังอยู่คู่เมืองอีกต่อไป สีขาวจะแพ้ภัยในที่สุด ครุฑจะบินกลับฐาน คนจะกลับบำรุง พุทธเจ้าว่าดังนี้ ชาตมะสละวา
พระพุทธชินฤทธิ์
ท่านให้เขียนเป็นกระดาษหรือผ้าขาวติดไว้หน้าบ้านหรือนะหรือหัวนอน ดังนี้จะมีอายุยืนยาว และ ทันผู้มีบุญมาเกิด นั่นก็คือ พระธรรมมิชลา เมื่อแรกสถิตมาในเขตอยุธยา บัดนี้ท่านเสด็จมาณลานช้าง คือภาคอีสานในปัจจุบัน พระธรรมิกราช เมื่อแรกสถิต อยู่ณเขตอยุธยา บัดนี้ท่านเสด็จมาที่ลานช้าง คือภาคอีสานในปัจจุบัน พระธรรมิกราช เข้ามาปีกุลเมื่อเดือนสิบเอ็ด เป็นเที่ยงแท้แน่นอนนักหนา ท่านเสด็จมาในปีละกาแรมห้าค่ำ มหากษัตริย์มาทางทิศตะวันตก สมณชีพราหมณ์ตามมาประมาณ เจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อย ลูก ทั่วอาณาจักร สมเด็จพระบรมนักปราชญ์ได้ประกาศคาถาว่าดังนี้ นัสสัจจังทะ ขะยังตะสัมคัมปัง คอยดูในปีมะโรงคนจะเดินโกงโค้งคาน ผู้ใด อยากพบผู้มีบุญชื่อพระธรรมมิกราช ให้ภาวนา ให้หมั่นรักษาศีลสดับฟังพระธรรมคำสอนเทศนา คอยดูปีมะโรงมะเสงตลิ่งจะพัง มหาสมุทรจะชอกช้ำ อย่าเที่ยวไปกลางแจ้งท่านเข้ามาปีกุลเดือนแปดเป็นเที่ยงแท้ ผู้ใดไม่เชื่อจะได้รับอันตรายคอยดูในปีจอ คนจะพ้นภัย มะโลนกาโททายโมพุทธตมะ ภาวนาทุกเช้าค่ำ ผู้นั้นจะมีอายุยืนยาว จะได้เห็นพระธรรมิกราช พระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ในนั่นเอง ในปีกุลท่านจะเข้ามาอีก ถ้าไม่เห็นหนังสือบ้านใด ผู้นั้นจะได้รับอันตราย รู้แล้วให้รีบช่วยกันพิมพ์หนังสือเผยแผ่จะช่วยบอกต่อๆกันไป คำเตือน มนุษย์กำลังจะเข้าสู่กลียุค จะทำให้เกิดภัยธรรมชาติจากดินน้ำลมไฟ จะเกิดมหาสงครามโลกครั้งที่สามตามมา มนุษย์จะตายไปกว่าครึ่ง บุคคลที่รอดชีวิตส่วนมากก็จะสูญเสียสติสัมปชัญญะไม่ปลอดภัย เหมือนเมืองที่นับถือพุทธศาสนา เพราะไม่เข้าใจในการบำเพ็ญฌานภาวนา ฉะนั้น อย่าหลงไหลในทรัพย์สินเงินทองของตัวเองให้มากนัก เพราะเมื่อเข้าสู่ยุคศิวิไลแล้ว เงินทองของมีค่า เหล่านั้นจะไม่มีค่าอีกเลย เพราะมนุษย์ยุคนั้น จะวัดกันที่ความดี จะวัดกันอยู่ที่ศีลธรรมบุญกุศลเท่านั้น อันนี้เป็นคำทำนาย ที่ทำนายเอาไว้ขอให้ทุกคน จงถือปฏิบัติตามจะปลอดภัยจากภัยพิบัติแล